ทำไม่ได้เลย นี่มาสตาร์ทเองสองคน เดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันรอบไม่เลิก ดูประคอง
เรียบร้อยครับผม
สงสัยวันนี้จะโดน
โดนอีกตัว บี บี อาร์ มาอีกตัวนะได้ผลไหมได้ผล เคาะกลางๆน้ำทุกคนไม่ต้องปล่อยให้มันจม ไม่ต้องปล่อยให้มันจมก็ได้นะ ดูไว้ดูไว้บรมาจารย์เคาะปลั๊ก ดูไว้นะครับผม
มาเวโชว์ซะแล้ว
เล่นเล่นปลามือเดียวก็เป็นนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ปลากระพงนี่แหละ บรมาจารย์แมน
กินแอคอะไรอะแมน แอคอาร์
เคาะเคาะครับผมเคาะเคาะ โอ้โหปลาบ่อนี้แรงดีมากเลยนะ เจเจตกเล่นปลาแรงอย่างดีเลย โอ้โหตัวยังใหญ่เลยพี่ออม ตัวนี้สามสี่โลได้ตัวนี้
จริงเหรอ ตอนให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โห
ไปเกือบสอง
โอ้โห โอ้ โอ้ เรียบร้อย เกือบสองโลนะทุกคนนะตัวนี้นะ นี่ บี บี อาร์ ครับผม
เต็มปากเลย
ทำไมไม่ได้ตัวกันไม่เข้าใจเลย ฮะ เหยื่อเขาออกดีทำไมไม่ได้ตัวกันคือว่ามันมันไม่น่าจะเกี่ยวที่เหยื่อดีเหยื่อไม่ดีนะมันอยู่ที่ฝีมือการลงมือแต่ละคนนะครับผม
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
เนี่ยเหยื่อเหมือนกันเลยสามคนนั่งเรียงกันมีแมนจัดอยู่คนเดียวโอเคจบนะตัวนี้เกือบสองโลแล้ว คนดูจะหมั่นไส้แมนปะ
หมั่นไส้ดิ
หมั่นไส้ปะ ขอโทษครับ
ดูหน้าดิ
คนดูอาจจะหมั่นไส้แต่คนข้างๆเนี่ยหมั่นไส้แน่นอน
เกลียดเลยแหละตอนเนี้ย
ตกเล่นยังขิงได้บุฟเฟ่จะไปเหลืออะไร